จากคลิปที่แล้วนะครับที่พูดถึงเรื่องของ Smart Car หรือรถยนต์ EV เนี่ยครับ หัวใจของมันเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือตัว battery ที่ทำให้รถวิ่งระยะทางยาวๆเนาะผมอะหาข้อมูลมาให้ทุกคนแหละ คือถึงผมจะไม่มีรถ EV นะตอนนี้ก็ตามแต่ผมหาข้อมูลเพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะข้ามไปรถ EV แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำไมถึงโฟกัสตัวของตัว battery เนาะก็ต้องเกริ่นนิดนึงครับว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาพยายามที่จะพูดว่าใช้แบตลิเธียมแบตลิเธียมแต่เขาไม่ได้บอกว่าแบตลิเธียมประเภทไหนบนเว็บเนี่ยก็ไม่มีจะมีอยู่เจ้าเดียวก็คือ บี วาย ดี นะครับเพราะเขามี battery ที่เฉพาะของเขาแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของเขาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกเนื้อหาลงไปอีกนิดนึงนะครับสั้นๆสิบนาทีไม่เกินนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง Nat Thailand ให้ด้วยนะ ลิเธียมไอออนเนี่ย ที่เขาใช้บนรถ EV นะครับก็คือจะเป็นตัวของลิเธียมไอออนฟอสเฟตอันเนี้ย บี วาย ดี ใช้ ทำเป็นเบส battery เดี๋ยวบอกให้ว่าเบส battery มันคือยังไงแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาคงทราบแล้วแหละแต่ผมขยายความสำหรับคนที่ ยังไม่มีความรู้เรื่องของรถยนต์ EV เนาะแล้วก็ NMC ลิเธียมแมงกานีสโคบอลต์ออกไซด์ตัวนี้มันเป็นส่วนผสมของแมงกานีสโคบอลต์และออกไซด์นะครับซึ่งเจ้าที่ใช้เยอะที่สุดก็คือ Tesla นะครับของท่านอีลอน มัสก์ที่เป็น ซี อี โอ ของ Twitter กลับมา Tesla ไหมเนาะอ่ะเราพูดถึงตัวของลิเธียมไอออนฟอสเฟตคือหรือตัวย่อมันคือ แอล เอฟ พี นะครับก็คือจุดเด่นมันหลักๆเลยเนี่ยมันพัฒนามาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เพราะนั้นเนี่ยตัวของ battery ในท้องตลาดมีค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเนี่ยราคามันก็ถูกนะครับแล้วก็หลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อก็ใช้ แอล เอฟ พี อ่ะเดี๋ยวจะมาบอกในช่วงท้ายคลิปว่าแบรนด์ไหนใช้ แอล เอฟ พี บ้างเนาะแล้วก็ เอ่อพอราคามันถูกเนี่ยมันก็จะมีผลต่อราคารถใช่ไหมแล้วก็ถามว่า performance มันเนี่ยจุดเด่นเนี่ยมันมันมันดีแค่ไหนก็ต้องบอกว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่ลุกไฟก็คือถ้ารถชนนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะมีควันเพียงเล็กน้อยซึ่งเอ่อ บี วาย ดี เนี่ยก็ได้ทำการพิสูจน์ให้เราเห็นว่า เบส battery ของเขาเนี่ยเจาะปุ๊บเนี่ยไม่มีไฟไม่มีแบบแรงเอ่อดันอะไรทำให้ เกิดไฟไหม้เนาะแล้วก็ความเสถียรของ battery เนี่ยค่อนข้างดีความแข็งแรงดีทนทานต่อสภาพ ภูมิอากาศค่อนข้างดีแล้วกันเนาะก็คืออยู่ในช่วงเลนส์ที่ไม่ไม่สูงไปต่ำไปนะครับแล้วก็ในส่วนของ Cycle Time เนี่ยเอ่อถ้าเราไปที่เว็บไซต์ของ บี วาย ดี เขาจะบอกว่าของเขาเนี่ย Cycle Time เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน รอบอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกในเรื่องของ Cycle Time แล้วกันเนาะแล้วก็ตัวของ แอล พี เนี่ยจุดด้อยของมันนะไม่นับรวมของเบรดของ บี วาย ดี นะก็คือถ้าเราไปซื้อตาม Shopee Lazada เนี่ยแล้วมาเทียบกับ NMC ถ้าซื้อมาเทียบกันนะครับตัวของ แอล เอฟ พี เนี่ย ลิเธียมไอออนฟอสเฟตเนี่ยมันจะใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่า NMC เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะบรรจุเข้าโมดูลเขาเรียกโมดูลแพ็คใส่ในรถเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าจุไฟได้น้อยกว่า เพราะพื้นที่มันได้น้อยกว่า แต่ในขณะที่ NMC เนาะมันเล็กกว่า แล้วก็เรียงเป็นโมดูลเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นมันก็จะจุไฟได้มากกว่า แล้วก็เบากว่าด้วยนะ NMC นะครับ ในส่วนถัดมาครับก็คือตัวของ NMC Lithium Manganese Cobalt Oxide จุดเด่นของมันเนี่ย NMC เนี่ยก็คือเรื่องของ battery อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะมันเล็ก เล็กกว่า แอล เอฟ พี เยอะ แล้วก็ความหนาแน่นของพลังงานก็ค่อนข้างสูง แล้วก็มีอัตราการคายประจุค่อนข้างต่ำก็ถือว่าดีไม่งั้นเทสลาไม่ใช้นะครับ แล้วก็ battery เนี่ยระยะเวลาการใช้เนี่ยค่อนข้างยาวนาน ซึ่งถ้าเทียบกับ แอล เอฟ พี แอล เอฟ พี จะยาวนานกว่า แต่เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันยาวนานแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับรอบชาร์จนะครับ แล้วก็จุดด้อยของมันนะครับของตัว NMC นั่นก็คือตัวของ battery เนี่ยมันจะเสื่อมเร็วกว่า แอล เอฟ พี ไหมมันเสื่อมเร็วกว่า แต่ก็ไม่ได้แบบห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เขาต้องรักษาอุณหภูมิในตัวเขาเรียกว่าก้อนแบตที่มันอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยด้วยตัวของ เขาเรียกว่าหล่อเย็นนะครับ ให้เรานึกถึงคอมพิวเตอร์แล้วมันจะมีแบบน้ำไหลเข้าไปนั้นน่ะหล่อเย็นนะฮะ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ องศา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยถ้าใครซื้อมาแล้วนะครับ ไม่มีที่จอดรถเนาะจอดรถตากแดดทิ้งไว้เนี่ยระบบหล่อเย็นเนี่ยต้องดูแลให้มันดีนะ เพราะว่ามันเมืองไทยเนี่ยมันร้อนเกินพื้นท้องถนนเนี่ยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบห้าเนี่ยแน่นอนจะทำให้ battery เสื่อมนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยจุดด้อยอีกอันหนึ่งที่แบบทำให้รถราคาแพงก็คือตัวของราคา แบตเนี่ยมันแพงกว่า แอล เอฟ พี นะครับ ซึ่ง ที่มันแพงกว่าเพราะว่าแร่มันแพงกว่าหาได้ยากกว่านะครับ เรามาเจาะลึกในเรื่องของ Cycle Time นะครับ เวลาที่เขานับในเรื่องของเอ่อ battery มันดีไม่ดีรอบชาร์จเนี่ยเขาเรียกว่า Cycle Time นะฮะ ภาษาไทยก็รอบชาร์จนะฮะ คือของเอ่ออีลอน มัสก์เนี่ยเออตัว battery เขาเนี่ย NMC เนี่ยลิเธียมเนี่ยเขาบอกว่าของเขาเนี่ย สามพัน รอบขึ้นไป สามพัน รอบ มันดูเหมือนน้อยนะ จริงๆมันไม่น้อยนะ เราคิดดูเราใช้แค่จากบ้าน ไปที่ทำงานแล้วของ Tesla มันได้เท่าไหร่ระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร up up คือบ้านใครคงแบบไม่มีใครขับไป ห้าร้อย กิโลเมตรใช่ไหม เอางี้ถ้าสมมุติว่าเป็นเซลล์แล้วต้องขับทุกวันชาร์จหนึ่งครั้งหนึ่งวันใช่ไหมหนึ่ง หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็ที่เขารับประกันบนเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์เนี่ยแปดปีนะครับ ก็คือเอา แปด ปีไป คูณกับตัวของ สามร้อยหกสิบห้า วันเนาะ เป็น สองพันเก้าร้อยยี่สิบ วัน ก็คือถ้าชาร์จทุกวันก็ สอง พันเก้าร้อยยี่สิบ รอบชาร์จ หรือ cycle time โอ้โห เยอะนะ ก็เหลือเหลือเผื่อไปอีกเอ่ออีกหนึ่งปีก็เป็น เก้า ปี แต่เขารับประกันประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของระยะเวลาคุ้มครอง แปด ปี หรือทุกค่ายเนี่ยก็จะพูดเนาะว่าฉันรับประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ก็ไม่ต่างอะไรกับรถยนต์หรือเปล่าเนาะเอ่อรถยนต์เนี่ยรับประกันพวกเครื่องนู่นนี่นั่น แต่ว่าของรถไฟฟ้าเนี่ยรับประกันเฉพาะแบตอย่างเดียวแปดปีค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องดูแลรักษาถ้าเป็น NMC นะ เอ่อก็ต้องมองว่าอย่างที่บอกมันอากาศบ้านเรามันร้อนก็หาร่มหาอะไรให้มันให้มันอยู่ในสภาพที่หล่อเย็นไม่ต้องไปทำงานเยอะนะครับเอ่อการใช้งานเนี่ยถ้าใช้งานแบบบ้านไป ไปที่ทำงานทุกๆวันนะชาร์จสามสิบ ตั้งแต่สามสิบนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันอยู่เลนส์ประมาณนี้อย่าให้มันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาแนะนำมานะทาง Tesla แล้วก็ไม่ควรต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะจะทำให้แบตเสื่อมแล้วก็ที่สำคัญอย่าขับจนรถแบตหมดนะครับโดยเฉพาะที่เป็นพวก NMC อันนี้สำคัญมากถ้า แอล เอฟ พี เนี่ยหายห่วงเพราะว่ามันพัฒนามานานแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราแบ่งกันว่าใครใช้ แอล เอฟ พี NMC อันนี้ทิ้งท้ายไว้นะครับก็คือของ Ora Good Cat เนี่ยใช้ทั้งสองฝั่งแต่แบ่งรุ่นกันนะถ้ารุ่นถูกมาหน่อยเนี่ยรุ่น สี่ร้อย Tech แล้วก็ สี่ร้อย Pro ก็คือวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย นะครับตามชื่อรุ่นเลยอันเนี้ยจะใช้ แอล เอฟ พี เพราะว่าราคาแบตเนี่ยมันถูกกว่าแล้วก็คอสเวลาขายมันก็จะราคามันลงมาเนาะระยะทางได้เท่านี้ผมว่าขับไป พัทยาสบายๆไม่ต้องห่วงนะครับไปกลับได้เลยถัดมาเนี่ยตัว เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเพิ่งเปิดตัวไปก็คือ Tesla อันเนี้ยตัวเริ่มต้นในประเทศจีนและที่จะขายในไทยนะครับ ราคาของ model 3เนาะล้านเจ็ดกว่าๆใช่ไหมอันเนี้ยใช้ แอล เอฟ พี ซึ่งเขาน่าจะดีลกับซัพพลายเออร์ที่นั่นอยู่แล้วที่นั่นจะมีอยู่สองเจ้านะที่จีนก็คือเอ่อของ ซี เอ ที แอล อ่ะอันนี้เจ้าหนึ่งแล้วก็ของ เอ่อ บี วาย ดี เจ้าหนึ่งน่าจะคุยกับตัวของ บี วาย ดี มากกว่านะครับแล้วก็ตัวที่อยู่บนท้องถนนที่ค่อนข้างเห็นได้เยอะเนี่ยก็คือตัวของ เอ็ม จี อี พี อ่าตัวนี้ราคา เจ็ดแสน กว่าบาทเนี่ยโห ถือว่าคุ้มค่ามากระบบความปลอดภัยอาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้ เราเน้นที่ว่า คุ้มค่าในการขับไม่ต้องแบบพึ่งพาพลังงานน้ำมันที่ไม่รู้ว่ามันจะสูงขึ้นไปแค่ไหนเนาะก็คือตัวนี้ใช้ แอล เอฟ พี แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ย แอล เอฟ พี เนี่ย บี วาย ดี เนี่ยเขาใช้ของเขาเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเป็นดาบวางปุ๊บปุ๊บยาวประมาณแบบเมตรกว่า วางตรงใต้เครื่องนะฮะเหมือนรถทามิยาวางปุ๊บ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 ก็จะทำให้รถแข็งแรงขึ้นนะครับเขาเคลมว่าอย่างนั้นมาฝั่งของ NMC เมื่อกี้บอกในเรื่องของ Aura ไปแล้วเนาะก็ตัวของ Tesla นะครับ Long Range กับ Performance เนี่ยใช้ NMC แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม จี แซด เอส ev หรือตัวใหม่เนี่ย ก็จะเป็นตัวของ NMC เช่นกัน อันนี้ก็มาแชร์กันว่าเออเนี่ยผมหาข้อมูลแบบนี้ แล้วก็การบำรุงรักษาเนี่ยควรจะเป็นแบบนี้เนาะ ยังไงเนี่ยถ้าข้อมูลของผมอะผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าการดูแลรักษาแบตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ รถยนต์หรือมือถือเนาะ ถ้ามันร้อนเกินไปบนมือถือมันก็แจ้งเตือนแล้วถูกปะเออ ก็ยังไงก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหารถ ev และคนที่ใช้รถ ev อยู่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ